บรรยากาศยามเช้าครับ หมอก ยังไม่จางเลยครับ ธุรกิจ อุตสาหกรรมไม้ยางพาราครับ อาชีพของภาคใต้ครับ เริ่มกันกันแล้วครับยามเช้า เดินเล่นๆขึ้นไปเรื่อยๆไปเอาไม้ครับ เมื่อคืนปลายประเสริฐ นอนตรงนี้ครับ ครับ ดูครับกินเตียน อิ่มครับ เนี่ยครับ ประเด็นสำคัญ สำหรับพวกเราก็คือ เนี่ยช้างมาทำงาน แล้วก็ ช้างได้มากิน มีหญ้ากินด้วยครับ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้มาทำงานไม่ได้ไม่ได้มา ขนมาย่าง ไม่ได้มาลากไม้ตรงนี้จุดนี้แต่ละแปลง ชาวบ้านไม่ให้ช้างเหยียบยั้งข้าวในสวนเด็ดขาดครับนะครับ เพราะฉะนั้น เรามาทำงาน เราก็พาช้างมาเลี้ยงนะครับ พาช้างมาเลี้ยงมาเปลี่ยนอาหาร มาเปลี่ยนน้ำมาเปลี่ยนหญ้าครับนะครับ ก็คือประหยัดรายจ่ายครับเราไม่ต้องซื้อหญ้าครับแล้วก็แล้วก็ได้ค่าแรง ในการทำงาน ค่าแรงตรงนั้นก็จะมาเป็น ค่าเลี้ยง ควาน ค่าน้ำมันรถ ไปกลับนะครับ ที่ได้มาทำงานได้มาเลี้ยงช้างครับนะครับนี่คือความคิดของผมนะครับ คนอื่นผมไม่ทราบว่าเขาคิดอย่างไรครับ แต่สำหรับผมก็คือ ผมบอกแล้วว่า รายได้ รองครับแต่ว่าเรื่องอาหารช้างเรื่องสุขภาพช้าง เป็นการลักครับนะครับ ว่าจะเดินขึ้นมาถึงกับช้างครับเนี่ยครับยุดผักเดินไปเล่นไปเนี่ยครับช้างก็ได้หายใจไม่ต้องเหนื่อยครับ คนก็ได้เนี่ย เดินไปยุดไปเล่นไปแบบเนี้ยครับแล้วก็มาถึงไม้ก็ ค่อยลำเลียงไม้แล้วเอาลงไปครับเอาตัว มันจอมเนินเข้าที่สูงครับนะครับ ทุกคนก็ถามกันมาว่าว่าทำไมไม่ใช้เครื่องจักร เครื่องจักรว่าจะ ขึ้นมาได้ตรง ยู่ๆไม่ใช่เดินขึ้นมาได้เหมือนช้างครับ มันต้องตัดทาง มันต้องขุดดินเป็นทางขึ้นมานะครับยุ่งยากครับแล้วก็เป็นรายจ่าย มากนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ที่เราทำก็คือ มันก็คือธุรกิจอย่างหนึ่งครับ ในเมื่อมันเป็นธุรกิจ ถ้าเจ้าของไม้ หรือว่า นายทุน มีรายจ่ายมาก มันก็หมายถึงกำไรมากน้อยหรือขาดทุนครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องช่วยกันเซฟครับ แม้กระทั่งตอนนี้นะครับ ทีรับ ทีรับทีซัมเมอร์ ก็ต้องโยนงานให้ช้างครับนะครับ ทำไมไม่ใช้เครื่องจักรครับบางคนก็บอกว่าเครื่องจักรโก้ก็ยัง แต่ว่าโก้ให้น้อง ให้น้องได้ทำงาน ทำได้พอมีพอกินพอใช้ช้างก็ได้ มีหญ้ากินนะครับ ถ้าเครื่องจักรมัดตอนนี้ช้างก็ไม่มีรายได้ครับก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ผู้มีพระคุณทุกท่านครับที่ให้เราได้มี กินมีใช้ให้ช้างได้ทำงานนะครับที่ผมถือว่าช่วยพวกเราเลี้ยงช้างครับนะครับ นะครับ นะครับ เขามีใจบุญครับ ก็ข้อขอบพระคุณมากๆครับ ลงแล้วครับลงแล้วครับเที่ยวแรกครับเห็นไหมครับ ดันลงไปแล้วครับชาร์จลงไปแล้ว กระชากลงครับ เราสังเกตเห็นไหมครับว่า ทำไมต้องผ่ากิ่งลงด้วยครับ นะครับ ถ้าคนไม่เข้าใจก็คือ ช้าง นักกว่าเดิมครับนะครับทำไมไม่ตัดกิ่งออกครับคำถามนี้มาแน่นอนครับ แต่ผมก็อธิบายเลยว่า ถ้าจังหวะลากลงเนินครับ ถ้าเกิดว่าตัดกิ่งออกหมดครับ ไม้มันจะ ไหลช้างครับแล้วก็มีโอกาสชนข้าช้างชนช้างได้ครับปลายไอ้โคนไม้ปลายไม้ครับอันตรายต่อช้างครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอากิ่งไว้ด้วยครับเพื่อ ให้ท่วงน้ำหนักไม่ให้ช้างไม่ให้ไม้ ไหลช้างครับแล้วก็พอถึงพื้นที่ใกล้จะรับที่ว่าดูแล้วว่า ไม่ ไม้ไม่ไหลช้างแล้วก็ยึดแล้วก็ตัดกิ่งออกครับนะครับนี่คือวิธีการเอาไม้ครับแล้วก็เซฟความปลอดภัยของช้างครับ เนี่ยพอลักลงมาถึง ข้างหลัง ที่คิดว่า ช้าง ไม้ไม่ไหลช้างแล้วก็เนี่ยครับมายึดควันกิ่งออกครับ แต่ว่าถ้าลากไป มันก็จะเป็นที่ราบ ช้างน้ำหนัก มากครับ ลากก็หนัก เพราะฉะนั้นต้องใช้ หัวสมองนะครับ นะครับ มาแล้วครับพนักงานควันกิ่งแป๊บเดียวครับรุมกันครับ แล้วก็กิ่งก็จะ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ไปเฉพาะ ไม้ที่สามารถเข้าโรงงานได้ครับ แต่ในเมื่อเราฟันกิ่งแล้วครับ เราใส่ลงมาจากเนื้อจากที่สูง ช้าง ยัง รู้สึกว่าหนักเกินนะครับ ก็ต้องปลดวางครับปลดให้เหลือสักสองตนสามตนนะครับแล้วก็ ให้ช้างไปนะครับ ไปถึงเลง แล้วก็หลังจากนั้นมาก็มาเก็บ ที่เราปลดทิ้งไว้ ต่อครับผมถามว่าทำแบบนี้ กับ ที่ หลายคนคิดว่าให้ขึ้นไปเอามาทีละสองตอนสองตอนแบบไหนดีกว่าครับนะครับ เพราะช้างลงลงมาจากที่เนินสูงมันไม่นักครับนะครับ แล้วก็มาปลด ตอนทิ้งไว้ข้างหลังแล้วก็มาตอนมาตอนกันข้างหลังครับ กับ ที่คุณเข้าใจว่า ไปเอามาทีละสองตอนสองตอน สองตอนสองตอนก็จริงครับแต่ว่าช้างเดินขึ้นครับเดินขึ้นเข้าเดินขึ้น เนิน มันเหนื่อยครับคนก็เหนื่อยครับเพราะฉะนั้นการ ต้นไม้การพ่นไม้นะครับ มันก็ต้องใช้วิธี ที่ เราพ่นแรงช้างแล้วพ่นแรงคนด้วยครับ ครับรถกิ้งไปแล้วครับครับถึงเลงแล้วครับ เดินลอยแล้วครับ รถกิ้งแล้วครับ ซึ่งเลียงแล้วครับ รถกิ้งแล้วครับ นะครับวิถีชีวิตของพวกเราครับ การทำไม บรรยากาศยามเช้าเช้า เริ่มงานกันตอนเช้าของ Changhai Channel ครับทีมงาน Changhai Thailand ครับ ฝ่าฟันยุควิกฤตโควิดครับสวัสดีครับ